Een van de laatste keren, hè, Bob?
เนี่ย มาค่ะมาค่ะวันนี้มา ปิดบ้านนะคะ วันนี้มาปิดบ้านนะคะ เห็นไหมคะนี่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นห้องรับแขก เห็นไหมคะ นี่ห้องรับแขก ส่วนห้องรับแขกห้องนี้ว่างเลยนะคะ ห้องนี้ว่างเลยทุกอย่างนี้ว่างนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ห้องครัวนะคะ นี่ห้องครัว นี่ที่ ล้างจาน นี่คือซิงค์ที่ห้องทำกับข้าวนะคะห้องครัวนี่ห้องครัว ง่ายๆก็คือห้องครัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เป็น อ่างอาบน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำ เห็นไหมคะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ มีสองท่อนเลยนะคะนี่คืออ่างอาบน้ำนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือแล้วก็ นี่พื้นก็สวยมากเลยนะคะ โอเคพื้นนี่สวยมากเลยนะคะ พื้นกระเบื้องหินอ่อนนะคะ แล้วก็มาโซนเนี้ย เห็นนะตรงนี้ก็ไปเจอห้องรับแขกนะคะเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาเจอห้องห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็ก นี่ห้องนอนทุกห้องเราจะทำตู้เสื้อผ้าแบบว่าอ่าตายตัวเลยนะคะ นี่คือห้องนอนเล็กนะคะ เห็นไหมคะ ห้องนอนเล็กถามว่าเล็กไหมก็สองคนนะคะ เนี่ยสองคน เห็นไหมคะ แสงไม่ค่อยมีนี่ก็ห้องเป็นห้องรับแขก นะคะนี่ห้องรับแขก นี่เห็นไหมคะทุกคนดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ห้องรับแขกของเรา ทีนี้ก็ มาห้องนอน มาห้องนอนนะคะ นี่นี่ห้องนอนใหญ่ ทุกห้องเราจะมี ทำตู้เสื้อผ้า ตายตัวเลยนะคะ นี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ คือถ้าเปิดประตูเปิดหน้าต่างไปก็จะเป็นสวนดอกไม้ได้นะคะ ตรงนี้เราจะมี เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้คือเป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดที่จอดรถยังมีผ้าม่านนะคะนี่คือห้องที่จอดรถนะคะ แล้วก็แล้วก็ประตูตรงนี้ก็ออกไปหลังบ้านไปชมสวนได้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่หลังบ้านนะคะ ก็จะออกมาโซนนี้ เห็นไหมคะ ออกมาหลังบ้าน แล้วก็ชมดอกไม้สวยๆทางเนี้ยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือ อ่า บริเวณบ้านนะคะ รอบบ้านเลยค่ะ วิดีโอวันนี้ เห็นไหมคะ นี่ ห้องนี้เป็นที่ห้องเก็บ เครื่องตัดหญ้า เป็นที่เก็บของ งานสวนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ทุกอย่างเราจะเป็น จัดระเบียบเรียบร้อย เห็นไหมคะ นี่เราก็จะชมวิว ตรงนี้เราตั้งนั่งตั้งโต๊ะทำบาร์บีคิว นั่งชมวิวนะคะ ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ นี่ หญ้าเราก็สวยมากเลยนะคะทุกเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่หญ้าเราจะสวยมากเลย นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วิวสวยมากเลยนะคะวันนี้ หญ้าก็สวย อะไรก็สวยหมดนะคะ นี่บ้านหลังเล็กของเรานะคะ นี่ ใจเพื่อนๆดูนะคะ นี่คือหญ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่ หญ้าสวยไหมคะ วันนี้เราก็ตัดดอกไม้ไปทำแจกันแล้วนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดู เนี่ย ดอกไม้ตัดไปทำแจกันนะคะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ นี่จะบอกเพื่อนๆแล้วนะคะ นับตั้งแต่วันนี้ บ้านหลังนี้ เราจะไม่มีอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ้านหลังนี้คือวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ย จะโอนแล้วนะคะ คือบ้านหลังนี้ขายเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ขายเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้บ้านสองหลังขายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันจันทร์นี้เป็นวันโอนนะคะ วันนี้เราก็มาทำอะไรที่ว่า ให้ มาถ่ายคลิปมาเก็บความสะอาดคือเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ต้องมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆนี่ค่ะ เนี่ย เราจะดูวันนี้วัน สุดท้ายนะคะ คือต่อไปนี้เราจะไม่ได้มาแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เราจะ เรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องเข้ามาอีกแล้วนะคะ คือวันจันทร์นี้โอนค่ะ วันจันทร์นี้โอนสองหลังเลยนะคะ เนี่ย คือจะบอกเพื่อนๆว่า บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาวิวดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ทีนี้เราก็บ้านหลังนี้เราก็จะไม่สามารถจะจะเข้ามาได้แล้ว เพราะว่า วันจันทร์เนี่ยเราก็ ทำการโอนเรียบร้อย นี่คือภาพ ภาพครั้งสุดท้ายบ้านหลังนี้ นะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้มาอีกแล้วบ้านหลังนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆไปฝากทุกคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้สวยมาก เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าแล้วก็มีโครงการใหม่ของเรานะคะ เอาดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ บ้านหลังนี้นับตั้งแต่วันนี้ จะไม่มีโอกาสมาถ่าย คลิปถ่ายวิดีโอให้ให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ